สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมไม่ได้มาทำคลิปแสดงรายได้จาก EyeEm นะครับ อันนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับ EyeEm นี่แหละ เขาส่งอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ เป็น ซองใหญ่เลยทีเดียว น้ำหนักค่อนข้างมาก ถามแมวเธอดูสิ <laughs> เป็นอะไรลูกนะ เป็นอะไร เพลินไหมครับเพลินไหม เพลินเก่าให้เพลินต่อ <laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวลองมาแกะดูกันนะครับว่าข้างในมันเป็นอะไรนะครับ นางเงือกน้อย แกะบนแกะล่าง แกะพร้อมๆกันนะครับ แหมติดสแตมป์มาเพียบเลยนะครับ ต้องใช้ตัวช่วยครับ อยากรู้จริงๆว่าข้างในเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร จริงๆไม่อยากได้ของหรอกอยากได้เดือนละแสนจาก EyeEm ก็พอแล้ว <laughs> นะครับ ไม่คิดอะไรมากนะครับ เต้นเต้นเต้น ชอจูนัทไทม์ สติ๊กเกอร์มาให้2อันครับ นะ ซองอะไร ซองอะไร ซองอะไรไปกิน MK ตึ้มโอ้โห นะครับ แสดงว่าเรามีคุณค่า I am it's been a pleasure working with you this year with you นะไม่ใช่ with you <laughs> โอเค ก็ดูอ่านเอาเองกันนะผม ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งนะครับ ข้างหลังมีอะไรบ้างนี่มีรูปนี้ตกใจ <laughs> แอบร้อนนิดนึงทำไมมาส่งรูปนี้มาให้กลัว <laughs> อะไรนะ โอเค นะครับ แป๊บโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย นะครับ แหม อุ้ยมีบุกนิดนึงอ่ะไปรษณีย์ ใจร้าย <laughs> I am Photographic Award Book แสดงว่าต้องมีภาพเราอะดิเนี่ย นี่เป็น Limited Edition ด้วยนะครับ เล่มที่ 90 191 โอ้โหนะตามหาตำรวจเลยนะครับ จาก 500 เล่มนะครับ เดี๋ยวข้างในนี่ ผมมาทำรีวิวให้ดูดีกว่าเนอะอันนี้ก็มา รายงานว่านั่นนั่นน่าเราได้อะไรกันมา เล่มนี้ถ้าขายจริงๆก็คงเป็นพันเนอะ ทำยังไง อะไรข้างในเป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงแล้วกันนะครับ